สวัสดีค่ะน้ำค่ะมาดามขนมปังฝรั่งเศสค่ะมื้อนี้ก็มาเจอกับน้ำเนาะค่ะในสภาพที่อยู่ในป่าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้หนีย่ามาหาเก็บเห็ดมาเข้าป่าเนาะค่ะเนาะ <laughs> คือว่าหนีย่าว่าติบ่ล้อเล่นค่ะน้ำบ่ได้หนีย่าดอกน้ำก็บอกย่าอยู่ว่ามื้อนี้น้ำสิมาเก็บเห็ดเนาะค่ะ ตอนบ่ายนี่คือตอนบ่ายเนาะค่ะตอนนี้ก็เกือบจะบ่าย 2แล้วล่ะค่ะไปส่งลูกไปโรงเรียนแล้วก็ น้ำเฮ็ดแป้งขนมปังไว้เนาะค่ะมื้อแลงสิเฮ็ดขนมปัง เฮ็ดเป็นแซนด์วิชกินกันเนาะค่ะเนาะมื้อแลงก็เฮ็ดแป้งขนมปังไว้บ้านแล้วก็น้ำก็เลยบอกย่าว่าน้ำจะมาหาเก็บเห็ดเด้อ <laughs> เลาเลยว่าเธอคิดว่ามันสิมีเห็ดอยู่ติซั้นน้ำก็เลยบอกว่าบ่รู้เพราะว่ามันก็จะวายแล้วล่ะมัน หน้าเห็ดมันก็จะวายแล้วล่ะค่ะน้ำก็เหลียวหน้าเหลียวหลังเด้นี่ อยู่ป่าผู้เดียวเนาะค่ะแต่น้ำก็เห็นผู้หญิง เพิ่นมาเดินออกกำลังกายอยู่ แล้วก็ข้างล่างก็มีคนทำงานเนาะค่ะตัดหญ้าตัดหยังซี้นะเพราะว่าหญ้ามันขึ้นรกแล้ว คือได้ว่าหนีย่าเนาะค่ะบ่ได้หนีดอกค่ะเพราะว่าน้ำจะบอกว่า ย่าน้ำมาคราวนี้เนาะค่ะย่าน้ำรู้สึกว่า ย่าน้ำเลาเปลี่ยนตัวเลาเองหลายขึ้นเนาะค่ะภาพอาจจะสั่นๆแหน่เด้อค่ะเพราะว่าน้ำบ่ได้เอาที่ ตั้งโทรศัพท์หรือว่าที่จับโทรศัพท์มานำน้ำใช้มืออันสั่นๆของน้ำนี่ จับเนาะค่ะเนาะ น้ำจะบอกว่าย่าน้ำมีความรู้สึกว่าเลาเปลี่ยน ตัวเองค่อนข้างหลายเนาะค่ะเมื่อคืนน้ำก็เว้ากับสามีน้ำอยู่ว่าย่าเนี่ยรู้สึกว่าเลาเปลี่ยนหลายแล้วก็ หน้าท้องที่เลาเคยมีเนื่องจากเลาป่วยเลาบ่ค่อยกินเนาะค่ะเนาะ แต่กี้เลาจะมีหน้าท้องเนาะค่ะเลาจะเป็นคนที่โตบ่ใหญ่ดอกค่ะแต่เลาจะมีหน้าท้องหน้าหยังซี้นะบัดนี้พอเลามารอบนี้รู้สึกว่าหน้าท้องเลาบ่ค่อยมี น้ำได้คุยกับสามีว่าย่าคือบ่มีหน้าท้อง เลาเลยบอกว่าย่าเซาดื่มว่าซั้นเดะย่าน้ำเซาดื่ม คือดื่มแอลกอฮอล์น่ะย่าน้ำ เฮลิคอปเตอร์ ขี่ไก่หัวกันเสย จากที่คนเคยดื่มเนาะค่ะจากเป็นคนเคยดื่มน้ำต้องบอกว่าย่าน้ำนี่เป็นคนติดแอลกอฮอล์เนาะค่ะเนาะเป็นคนที่ติดแอลกอฮอล์ ต้องดื่มแอลกอฮอล์ทุกมื้อแล้วบัดนี้ หลังจากที่มันมีช่วงโควิด แล้วก็ย่าน้ำไปฉีดวัคซีนมาเนาะค่ะเนาะแล้วก็ย่าน้ำมีความรู้สึกว่าบ่ค่อยสำบาย บ่ค่อยสำบายตนบ่ค่อยสำบายตัวเข็มแรกบ่เป็นหยังเนาะค่ะมาป่วยเข็มที่2เนาะค่ะแล้วก็ป่วยต่อเนื่องมาจนถึงทุกมื้อนี้เนาะค่ะ ก็เพราะเหตุนี้ล่ะพวกน้ำถึงได้ไปเอาย่าขึ้นมาเพราะว่าย่า บ่กินเนาะค่ะบ่กินข้าวบ่กินน้ำแล้วก็เฮ็ดให้ภาวะแคลเซียมในร่างกายสูงมากเนาะค่ะเนาะจนหมอนี่ ได้โทรมาหาสามีน้ำบอกว่า แม่ของเธอน่ะแคลเซียมขึ้นสูงแล้วย้านมันเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตเนาะค่ะเนาะแล้วก็เขาก็บ่สามารถที่จะให้ยา ลด แคลเซียมได้เนาะค่ะเขาบ่ได้มียาลดแคลเซียมเนาะค่ะเนาะบัดนี้ เฮ็ดได้ก็คือการกินน้ำเนาะค่ะเขาบอกว่าให้กินน้ำหลายๆซึ่งย่าน้ำเป็นคนที่กินแอลกอฮอล์แม่นบ่ค่ะบัดนี้พอกินแอลกอฮอล์แล้วมันมีผลกระทบ ย่าน้ำก็เลยได้เซากินเพราะรู้สึกว่าถ้าเพราะย่ารู้สึกว่าถ้าฉันยังดื่มอยู่มันจะกลายเป็นว่า เราฆ่าเจ้าของเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเรารู้สึกว่า คือเราน่ะเว้าตลอดแล้วก็ฉันบ่อยากอยู่ฉันอยากตายฉันอยากตายพอ ถึงคราวอีหลีเราก็บ่ได้อยากตายดอกค่ะเพราะว่าคนเรามันก็ต้องรักชีวิตตัวเองเนาะแม่นบ่ บัดนี้ก็ ก็นั่นล่ะค่ะก็เป็น เหตุการณ์ที่พวกน้ำไปรับย่าขึ้นมาจาก บ้านแบบเร่งด่วนที่น้ำเคยเฮ็ดคลิปวิดีโอไปแล้วเนาะค่ะเรื่องที่สองที่มัน เปลี่ยน ย่าน้ำได้อีกก็คือเรื่องการสูบบุหรี่เนาะค่ะย่าน้ำเลิกสูบบุหรี่เลยเนาะค่ะบ่สูบตั้งแต่มานี่ก็บ่สูบเลยเนาะค่ะเนาะ น้ำก็บ่ถามเนาะค่ะเพราะว่าบ่อยากไปกระตุ้นเลาบ่อยากไปกระตุ้นเลาให้ เลาคิดน่ะแหมค่ะคนเราเคยสูบบุหรี่มื้อละ2ซองแล้วเซาสูบเลยมันก็เป็นการตัดที่มันค่อนข้างทรมานเราก็บ่เว้าถึงเนาะค่ะเนาะแม้กระทั่งการดื่ม คือพวกน้ำนี่ทุกวันศุกร์ ทุกวันศุกร์วันเสาร์นี่ศุกร์เสาร์นี่พวกน้ำจะน้ำกับสามีจะดื่มกันเด้ค่ะบัดนี้ก็นั่งคุยกันเมื่อคืนนี่ก็บอกว่า แล้วเราจะดื่มกันบ่ล่ะถ้าบ่ดื่มก็ คิดถึงแม่เธอแหน่เด้อหั้นเราดื่มเราก็ต้องดื่มหั้นเราดื่มเข้าไปมันก็สิมีผลกระทบกับร่างกายเราคือเราบ่อยาก คือเขาเจ้ากำลังอยู่ในช่วงที่บ่ดื่มน่ะแหมค่ะ แล้วเราก็บ่อยากไปให้เขาเห็นว่าเรากำลังดื่มจั่งซี้แหมเพื่อนๆเข้าใจเนาะค่ะเนาะมันบ่อยากให้ไปกระตุ้นเขาเจ้าจั่งซี้นะบ่อยากเอ๊ะให้กูเซาดื่มแล้วก็มากินต่อหน้ากูจั่งซี้นะบ่อยากให้เพิ่นเว้าจั่งซี้ บ่อยากให้เลาคิดจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะก็คุยกันถ้าเลาดื่มนิดหน่อยก็น่าจะบ่มีปัญหาดื่มนิดหน่อยนี่บ่มีปัญหาเนาะค่ะแต่ว่าปัญหาของย่าน้ำก็คือดื่มมื้อละขวดถึง2ขวดเนาะค่ะแต่บ่แม่นแอลกอฮอล์บ่แม่นเหล้าเด้อค่ะย่าน้ำบ่ได้ดื่มเหล้าเป็นมื้อละ2ขวดเด้อค่ะเลาดื่มไวน์ ไวน์ที่เลาดื่มมันจะมีแค่ 7% 8% ของแอลกอฮอล์แค่นั้นเนาะค่ะแต่เลาดื่มมื้อละ2ขวดคือน้ำจะบอกว่า 7% แก้วเดียวก็เมาแล้วเด้อค่ะสำหรับน้ำเนาะแก้วเดียวแก้วเสิร์ฟเฮานี่ก็เมาแล้วเด้แต่นะย่าน้ำนี่กินแล้วก็เมาแม่นบ่เมาแล้วก็ บางเทื่อก็มื้อละขวดบางเทื่อก็มื้อละ2ขวดเนาะค่ะเนาะค่ะก็แล้วแต่มื้อจั่งซี้นะบัดนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยเนาะค่ะที่ย่าน้ำเซาดื่มแล้วก็เซาสูบบุหรี่เนาะค่ะบัดนี้ก็ น้ำเองก็ดีใจเนาะค่ะน้ำเองก็ดีใจแล้วก็กินข้าวกินน้ำ แล้วก็กินข้าวกินน้ำกับน้ำอย่างดีน้ำเดียวเบิ่งเนาะค่ะน้ำมันคือเห็ดเดี๋ยวน้ำสิพาไปเบิ่ง <laughs> น้ำมาหาเห็ดเด้อค่ะนี่มาหาเห็ด หนีย่ามาหาเห็ด ก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะค่ะเวลาน้ำเฮ็ดกับข้าวกับหยังซี้แล้วเราก็กินแล้วค่อนข้างที่จะกินในปริมาณที่เรากินได้แต่ว่าเราก็กินแซ่บเราก็บ่ได้บอกว่าอันนี้เราก็รู้ว่าอันใดที่เราบ่มักเราก็บ่เฮ็ดเนาะค่ะเนาะอันใดที่เรามักเราก็เฮ็ดเนาะค่ะแต่เราก็รู้สึกว่าเราจะทำตัวปกติเนาะค่ะทำตัวปกติบ่เป็นบ่เรื่องมากเนาะค่ะตอนนี้ก็บ่ทันได้ถึงอาทิตย์เนาะ เราอาจจะออกไลน์หรือเปล่าต้องดูกันไปประมาณเดือน2เดือนเนาะค่ะเนาะน้ำก็บอกอยู่น้ำก็คุยกับย่าอยู่ถ้าเธออยากออกไปไสให้เธอบอกฉันฉันสิพาเธอไปหัน ยันบ่อยู่ฉันก็จะพาเธอไปเองน้ำก็บอกจั่งซี้แล้วก็บอกว่าเออตอนนี้ฉันยังไปไสบ่ได้ดอกฉันเมื่อยอยู่ แล้วย่างก็ออดๆแอดๆจั่งซี้แหมค่ะย่างแล้วก็เมื่อยย่างได้อยู่ค่ะแต่ว่าย่างได้ระยะไกลๆแล้วก็เมื่อยจั่งซี้แหม นั่นล่ะค่ะน้ำก็จักสิได้เห็ดบ่บุมื้อนี้ก็ได้ มาหาหม้องเก่าแล้วค่ะที่เก่าเวลาเดิมเพิ่มเติมก็คือบ่มีเห็ดนะคะ <laughs> จั่งสิได้เห็ดไปฝากย่าบ่ย่าน้ำมักเดะเห็ดอันนี้ มักเฮ็ดสู่เลากินแล้วค่ะเทื่อหนึ่งซอสเห็ดโมรีนี่ล่ะค่ะ เฮ็ดให้เลากินแล้วก็กินได้หลายเดะ กินได้หลายแล้วกิน2คาบพู้น เหลือ บ่ทันได้มีคนกินก็เลยเอาเข้าช่องฟรีซไว้เนาะค่ะมื้ออีกจัก พู้นละ2-3อาทิตย์จั่งค่อยว่ากันอีกเทื่อเพราะจะให้กินต่อๆกันมันเลี่ยนเนาะค่ะมันมีครีม เอาน้ำก็สิไปหาเห็ดเด้อค่ะบัดนี้ก็มาเว้าสู่เพื่อนๆฟังเนาะค่ะเนาะก็สั้นๆหนึ่ง8นาทีแล้ว เอามื้อนี้ก็น้ำก็สิขอจบขอลาไว้ส่ำนี้แล้วก็พ้อกับน้ำใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย น้ำเดี๋ยวเบิ่งไกลๆน้ำนี่ว่ามันเห็ดน้ำสิพาไปเบิ่ง โอ้ยใบไม้แห้ง ใบไม้แห้งเดี๋ยวเบิ่งไกลๆมันเป็นสีน้ำตาลนะ บ่แม่น อันนั้นจะบอกว่าน้ำเดินมาเจอเห็ดตัวนี้เนาะค่ะเนาะ เจอเห็ดตัวนี้ทุกคน ข้างเกิดเป็นกลุ่มแบบนี้เนาะค่ะ กำลังเกิดเลยเนาะค่ะเนาะ ยาวไปถึงพุ่นเลยน้ำอ่านเบิ่งแล้วมันเป็นเห็ดนาฤดูใบไม้ผลิเนาะค่ะมันชื่อว่ามูจิคอง เนาะค่ะเนาะน้ำจะเก็บแล้วก็น้ำจะไปเบิ่งเขาให้3ดาวเลยเนาะค่ะเห็ดตัวนี้ เขาให้3ดาวเนาะค่ะเนาะ กินค่ะ ให้3ดาวก็คือแซ่บเนาะค่ะเนาะน้ำอ่ะเดี๋ยวน้ำจะลองเก็บเบิ่งนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวน้ำเด็ดมาแล้วอันนึง ใส่ละ นี่ มูชิคองพะนะ นี่ ออกสีขาวๆครีมๆแบบนี้เด้อค่ะเพื่อนๆ น้ำจะตัดกลับบ้าน ภาพมันบ่ค่อยซูมปานใด แข็งๆเนาะค่ะ แข็งๆ คือเซฟ อ่ะ โอเคค่ะ มาเจอเห็ดหูหนูยักษ์ ใหญ่เลยเนาะ ใหญ่เท่าฝ่ามือน้ำเลย ดู